สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ท่องเที่ยวเมืองกาญจนบุรีรอบสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันของเรากันเลย ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือชมสถานที่แล้วก็จัดการทริปนะครับ เดี๋ยวลองเลือกจัดการทริปกันก่อน จัดการทริปนะครับ ผม fix ข้อมูลมาให้แล้วนะครับสามทริปด้วยกันก็มีทริปหนึ่งวันสองวันแล้วก็สามวันนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มทริปแล้วก็กลับไปสู่หน้าหลัก เดี๋ยวเราไปดูปุ่มเพิ่มทริปนะครับ ปุ่มเพิ่มทริปนี้ ยังไม่ได้เพิ่มฟังก์ชันเข้าไปนะครับ เพราะว่า ดูๆแล้วในส่วนนี้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันก็เลยจะนำไปต่อยอดในอนาคตนะครับ ก็จะมีเลือกระยะเวลาวันที่จำนวนรูปแบบการจองตั๋วการเลือกที่พักให้นะครับ แล้วก็จะสรุป รายการทริปที่เลือกนะครับ แล้วก็ตกลงเพื่อบันทึกทริปได้เองนะครับ แต่ทางนี้ ทางพัฒนาเราได้เพิ่มทริปไว้ให้แล้วนะครับสามส่วนด้วยกันทริปแรกนะครับ ก็จะเป็นทริปท่องเที่ยว วัดถ้ำเสือ ช่วงเช้าแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควช่วงบ่าย แล้วก็จบด้วยน้ำตกเอราวัณครับ ก็คือเราทดลองฟิกข้อมูลไว้ให้หมดแล้วนะครับ เราเข้าไปดูทริปสองวันกันก่อน ประมาณนี้ครับ มีรูปภาพ มีสถานที่ แล้วก็มีตำแหน่ง ของสถานที่นะครับ สามารถดับเบิลคลิก หรือว่า กดปุ่มทัชสกรีนที่หน้าจอสองครั้งครับ เพื่อซูมเข้าไปดูรายละเอียด แผนที่ข้างใน ว่าเดินทางไปยังไงครับ อยู่ส่วนไหนของจังหวัด ประมาณนี้ครับผม สามทริปครับ ครับผมไปดูในส่วนของ ชมสถานที่นะครับ ชมสถานที่นี้ก็จะมีแบ่งออกเป็น อยู่สี่ส่วน ก็จะมีที่เที่ยว ที่ทำบุญ ที่กิน แล้วก็ที่พักครับ เดี๋ยวลองดูที่เที่ยวกันก่อนเลย ก็จะมี รูปภาพนะครับของแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต มีรายการของแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีตอนนี้เพิ่ม เข้ามาห้าส่วนครับ เดี๋ยวต่อยอดเพิ่มเข้ามาในอนาคตสักสิบยี่สิบก็ว่ากันไปนะครับ ลองลองดู สักหนึ่งที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ครับผมก็จะมีรายละเอียด มีรูปภาพ มีจุด mark map นะครับ สามารถ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ เหมือนจัดการทริปเลย ว่าอยู่ส่วนไหนของจังหวัด ในอนาคตนี้อาจจะมีการ สไลด์รูปภาพเปลี่ยนรูปภาพไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้มีแค่ภาพเดียวนะครับ ที่ทำบุญบ้างกันครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับที่กิน ที่พักบ้างครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันท่องเที่ยวเมืองกาญก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม